สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์ เป็นสไลม์สูตร ขนมปังยืด อันนี้ตั้งชื่อเองนะ ถ้าซ้ำใครก็ขออภัยด้วย ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าในกล้องจะออกเป็นสีอะไรอะ ยังต้องให้โฟกัสก่อน โอเค ก็โฟกัสแล้วนะก็ออกเป็นสี นี่ไม่รู้อะ สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย สูตรนี้นะชื่อว่าสูตร อ่ะ บอกไปแล้วใช่ไหม ก็จะยืดมาก แผ่บางนุ่มยืดฟิน สูตรนี้ไม่มีสารอันตรายนะ เดี๋ยวไปดู ว่ามันฟินกันไหม โอเคนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อืม สีก็ซึ่งฟินมาก ยืดแล้วก็แผ่ได้บางนะ แผ่ได้บาง สูตรนี้ไม่มีผงหงสีจันทร์แป้งโยคี กลีเซอรีน นะ ผงซักฟอก บอแรก ผงฟูเบกกิ้งโซดาก็ไม่มีนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อนนะ บ๊ายบาย